สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับตามคำเรียกร้องเลย เพื่อนๆหลายๆคนถามเข้ามาว่า เส้นทางจากเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ มุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านร่องกล้า ซึ่งกำลังเป็นสีชมพูณเวลานี้เนี่ย เส้นทางเป็นยังไงนะครับ ขับยากไหมกลางคืนไปได้หรือเปล่า และต้องไปเส้นทางไหน วันนี้มีคำตอบครับ เลยครับ
วันนี้นะครับเราจะออกเดินทางจากจุดชมทะเลหมอกเขาค้อนะครับปลายทางไปที่บ้านร่องกล้าอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกครับ วันนี้นะครับโด่งจะออกเดินทางจากจุดนี้นะครับ นี่ที่เขาเรียกว่าจุดชมวิวทะเลหมอกเขาค้อนะครับ เราจะออกจาก อำเภอเขาค้อนะครับ ด้วยถนนหมายเลข2196นะฮะวิ่งลงมาเรื่อยๆเราจะตาม2196นะครับ วิ่งออกมานะครับถนนเส้นนี้เนี่ย2196เนี่ยเราจะวิ่งลงมาเรื่อยๆนะครับ จุดแรกที่เราต้องสังเกตก็คือตรงนี้ครับจาก2196เราจะลงมาที่แยกแคมป์สนนะครับ ซึ่งแยกตรงนี้จะเลี้ยวขวาไป วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ และเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับจากแยกแคมป์สนตรงนี้เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข12นะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข12นะครับและเราจะตามถนนหมายเลข12ตรงนี้มาเรื่อยๆเลยนะครับนี่ มุ่งหน้าไปที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับถนนหมายเลข12จุดนี้ เราจะตามถนนหมายเลข12มาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงที่จุดนี้ครับ จาก12นะครับวิ่งมาเรื่อยๆเลยมาที่ตรงนี้ครับ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะเลี้ยวขวานะครับก็คือตรงนี้ครับสามแยกบ้านแยงครับ เราจะเลี้ยวขวาออกจากถนนหมายเลข12นะครับเข้าสู่ถนนหมายเลข2013ครับ ตรงสามแยกบ้านแยงนะครับ และเราจะตาม2013แบบนี้ไปเรื่อยๆครับ นี่เลยตามไปเรื่อยๆเลยนะครับ จุดหมายปลายทางนะครับที่ออกจาก2013นะครับเราจะเลี้ยวขวาตาม2013นะครับ และเข้าสู่2331นะครับ จากเส้นทางตรงนี้นะครับ พอเราเข้าสู่จุดนี้นะครับด่านตรวจและเก็บค่าเข้าชมอุทยานภูหินร่องกล้านะครับจากจุดนี้นะครับ เราก็จะตาม2331ไปเรื่อยๆครับ ผ่านเส้นทางที่คดเคี้ยวนะครับเข้าสู่อุทยานนะฮะ และจุดหมายปลายทางของเราก็คือนี่ครับ บ้านร่องกล้านะครับนี่ บ้านร่องกล้าหมู่บ้านสีชมพูนะครับด้วยถนนหมายเลข2331วันนี้ได้ชมเส้นทางนี้ครับไปครับ
และวันนี้นะครับโด่งพาทุกคนออกเดินทางจากจุดชมวิวทะเลหมอกเขาค้อเลยครับก็คือจุดนี้นะฮะซ้ายมือ
และวันนี้นะครับเราจะไปกันที่บ้านร่องกล้าตำบลเนินเพิ่มนะครับอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งระยะทางนะครับที่ออกจากจุดนี้นะฮะไปถึงจุดที่เป็นบ้านร่องกล้าเลยนะครับ ระยะทางโดยประมาณ120 กิโลฮะ ใช้ระยะเวลาเดินทางโดยเฉลี่ยนะครับประมาณการที่2ชั่วโมงเท่านั้นเองครับซึ่ง2จุดนี้นะครับจะเป็น2จุดที่น่าท่องเที่ยวมากๆซึ่งถ้าใครมาเที่ยวที่เขาค้อนะครับก็สามารถไปเที่ยวต่อที่บ้านร่องกล้าได้ภายใน2ชั่วโมงเท่านั้นเองครับวันนี้เรามาดูนะครับว่าตลอดเส้นทางจะเป็นยังไงนะครับและลักษณะเส้นทางจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราวิ่งอยู่ในถนนหมายเลข 2196 นะครับเรามุ่งหน้าลงไปที่แยกแคมป์สนนะครับ จุดแรกเริ่มการเดินทางนะครับเพื่อนๆมุ่งหน้าออกจากเขาค้อนะครับแล้วก็มุ่งหน้าไปที่แยกแคมป์สนนะครับ ถ้าใครนึกไม่ออกนะครับว่าแยกแคมป์สนไปทางไหนก็คือเส้นทางที่ลงจากเขาค้อนะครับที่จะลงมาที่วัดผาซ่อนแก้วนั่นเองครับตรงนั้นก็คือแยกแคมป์สนนะฮะ ถ้าใครที่ search ไม่ถูกหรือว่าใครที่ ขับตาม GPS นะก็สามารถพิมพ์ว่าแยกแคมป์สนได้เลย ในจุดแรกนะครับ GPS จะพามาลงทางนี้พอลงทางนี้เสร็จปุ๊บจะไปไหนต่อเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับ และด้านหน้าตรงนี้นะครับก็คือเส้นทางที่เรากำลังจะวิ่ง ทะลุลงสู่ สามแยกนะครับที่เขาเรียกว่าแยกแคมป์สนนั่นเองนะครับ ด้านหน้าตรงนี้เลย ถ้าจะไปวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับเลี้ยวขวานะฮะไปทางอำเภอหล่มสักนะครับ แต่ว่าถ้าจะไปจุดหมายปลายทางที่โด่งบอกนะครับบ้านร่องกล้าเราเลี้ยวซ้ายตามป้ายพิษณุโลกครับ และตอนนี้ก็เลี้ยวซ้ายมาได้เลยนะครับพิษณุโลกวังทอง จากจุดนี้นะครับอำเภอนครไทย60กิโลอำเภอวังทอง81กิโลครับ แต่เราจะไปถึงแค่อำเภอนครไทยนะครับเส้นทางในช่วงแรกนี้นะครับพอเราเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข12นะครับ เราจะเห็นว่าสภาพเส้นทางเนี่ยเป็นถนนสี่เลนแบบนี้เลยนะครับขับง่ายแล้วก็สะดวกมากๆวิวถนนด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยต้องบอกว่าถนนหมายเลข12เนี่ยสวยไม่แพ้ที่ใดจริงนะครับในหลายๆช่วงเนี่ยถนนเส้นนี้สวยงามมากๆและถนนเบื้องหน้าตอนนี้นะครับเป็นอีกช่วงหนึ่งที่โด่งรู้สึกว่าทุกครั้งที่ขับมาเนี่ยวิวสวยมากๆครับและที่สำคัญก็คือถนนเส้นนี้ถ้าเราขับมาในเวลากลางคืนนะครับไฟถนนเยอะมากๆและก็สวยไปอีกแบบนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยเพื่อนๆคนไหนอยากขับมาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอำเภอนครไทยอีก51กิโลครับ และจากจุดนี้ไปเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สอบถามเข้ามาบอกว่าการขับรถในเส้นทางนี้เวลากลางคืนอันตรายไหมต้องบอกว่าถ้าเป็นช่วงตรงนี้นะครับมาถึงในเวลากลางคืนไม่อันตรายเลยเพราะถนนเส้นนี้มีรถใช้สัญจรอยู่แทบตลอดเวลาเลยครับ นครไทยอีก33กิโลนะครับ เส้นทางตอนนี้ก็ยังคงเป็นถนน4เลนนะฮะ เป้าหมายต่อไปของเราเนี่ยก็คือ3แยกบ้านแยงนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนึกไม่ออกหลังจากที่ลงมาจากแยกแคมป์สนนะครับว่าจะไปทางไหนต่อก็สามารถพิมพ์ GPS นะครับไปที่3แยกบ้านแยงได้เลยครับ เราจะเห็นป้ายซ้ายมือนะครับเขาบอกว่าอำเภอนครไทยเนี่ยเลี้ยวขวา30กิโลครับเราก็เตรียมชิดขวาได้เลย จากเส้นทางตรงนี้นะครับ พอถนนสี่เลนเนี่ยด้านหน้า ถ้าโด่งจำไม่ผิดนะครับพอเราเลี้ยวขวา ตามป้ายนี่ครับนี่เลย ตรงไปพิษณุโลกนะครับเลี้ยวขวาไปที่จังหวัดเลยนะครับ จากถนนเส้นนี้ถ้าเราเลี้ยวขวาออกไปเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า ถนนจะเปลี่ยนเป็นถนน2เลนแบบขับสวนนะครับ ติดไฟแดงก่อนนะครับ แยกบ้านแยงเป็นอะไรที่จำง่ายมากๆเนื่องจากว่าเขาจะมีด้านขวามือนะครับเหมือนเป็นกำแพงดินนะฮะเป็นเอกลักษณ์อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามาถึงตรงนี้เนี่ยเลี้ยวขวาแสดงว่าเพื่อนๆทุกคนมาถูกทางแล้วนะครับ นี่ครับเลี้ยวขวาได้เลย เราจะเห็นกำแพงดินนะฮะในจอภาพแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วครับ จากจุดนี้ไปก็เหลืออีกประมาณ1ชั่วโมงนะฮะตามที่ GPS บอกนะประมาณ1ชั่วโมง8นาที อำเภอนครไทย30ชาติการ73นะครับแต่เราจะไปไม่ถึงนะฮะ เราจะมีทางแยกขึ้นไป เดี๋ยวตามไปดูนะฮะว่าแยกตรงนั้นเขาจะเขียนว่าอะไรและมีจุดสังเกตยังไงบ้างนะครับ และในเส้นทางนี้ครับอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าและภูทับเบิกนะครับ ตอนนี้นะครับเราวิ่งอยู่ถนนหมายเลข2013นะครับ ลักษณะเส้นทางคือแบบเป็นแบบ2เลนขับสวนแบบนี้นะครับ ผิวถนนค่อนข้างดี หลุมบ่อมีน้อยมากๆครับแต่ว่าถ้าเดินทางเส้นทางนี้ในเวลากลางคืนนะฮะถ้าดูจากสภาพ ลักษณะภูมิประเทศซ้ายขวานะครับ ในเส้นทางนี้เวลากลางคืนน่าจะมืดนะฮะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้กลัวความมืดหรือว่าไม่ได้กลัวเส้นทางเปี่ยวนะครับหลงว่าก็มาได้นะครับเส้นทางนี้ ไม่เคยมีประวัติ อะไรที่น่ากลัวนะครับเพียงแต่ว่าไฟเขาจะไม่ค่อยมีแค่นั้นเองแล้วก็ต้นไม้เขาจะเยอะสักหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าถึงตรงนี้นะครับ ในคำถามที่เพื่อนๆถามว่าถ้ามากลางคืนจะอันตรายไหมโด่งว่าถ้ามาถึงจุดนี้นะครับ ก็ยังถือว่าขับได้สบายๆนะครับไม่อันตรายมากเท่าไหร่ครับ จากจุดนี้นะครับ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า 40 กิโลภูทับเบิก 64 กิโลนะครับ นั่นแปลว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากหลีกเลี่ยงเส้นทางสูงชันนะครับ และขึ้นภูทับเบิกแบบชิวๆก็นี่เลยครับ มาขึ้นในเส้นทางนี้แหละครับทุกคน ตอนนี้ผิวถนนโอเค ไม่มีปัญหาใดๆครับ การสัญจรมาในเส้นทางนี้นี่ง่ายดายมากเลยครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ เราเห็นป้ายเลี้ยวขวาอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ เราก็ชิดขวาได้เลย เนี่ยครับ มันจะเป็น ให้เลี้ยวขวาตรงหัวมุมตรงนี้นะฮะ ตามป้ายหมวดทางหลวงนครไทยนะครับ ระวังหน่อยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นหัวโค้งอะนะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวา ตามป้ายหมวดทางหลวงก็ได้นะครับ หรือว่า ตามป้ายศาล จะมีป้ายศาลแขวงนะฮะที่โด่งอ่านเมื่อสักครู่ก็จะมีป้ายศาลแขวงนครไทยถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วย นี่ครับ เราเลี้ยวเข้ามาที่ 2013 นะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนเส้นทางที่ 2013 จากตรงนี้อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า 30 โลนะครับ ภูลมโล 41 ภูทับเบิก 54 กิโลครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ เราจะเห็นป้ายเขาให้เลี้ยวขวานะครับ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า 27 กิโล ศาลแขวงนครไทยตรงไปนะครับ ของเราจะเลี้ยวขวาอีกทีนะฮะ จาก 2013 นะครับ เราจะเลี้ยวเข้าสู่ 2331 นะครับ นี่ และตอนนี้นะครับ เราก็เลี้ยวเข้าสู่ 2331 เป็นที่เรียบร้อยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า จากจุดนี้ภูทับเบิกนะครับ 50 กิโล ภูลมโล 37 อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าแค่ 25 กิโลเมตรเท่านั้นครับ อย่างที่โด่งเคยบอกนะครับ เส้นทางนี้คือเส้นทางที่ขึ้นภูทับเบิกง่ายที่สุดนะครับ ใครที่กลัวความชันหรือว่า ไม่มั่นใจในทักษะการขับรถก็สามารถขึ้นมาภูทับเบิกในเส้นทางนี้ได้นะครับ
หากคุณกำลังมองหาของขวัญที่ไม่ซ้ำใครและประทับใจทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ วันนี้จอยมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนแห่งความรัก Valentine's Day นะคะ มีส่วนลดให้ด้วย หรือใครนะคะที่อยากจะให้เป็นวันเกิด วันครบรอบ วันเกษียณ หรือวันพิเศษต่างๆ ของคนที่คุณรัก สามารถติดต่อมาได้เลยทางเพจนะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรและ add ไลน์มาได้เลยค่ะ สามารถส่งรูปมาประเมินราคาก่อนได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
มาถึงตรงนี้นะครับ เมื่อสักครู่ บันทึกป้ายไม่ทันนะป้ายเขาบอกให้เลี้ยวซ้ายนะครับมาทางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เราก็เลี้ยวซ้ายนะครับพอเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บ ก็จะเห็นป้ายแบบนี้เช่นเคยครับ ระยะทางอีกแค่20กิโลนะฮะภูทับเบิก47กิโล มาถึงแยกตรงนี้นะครับเราจะเห็นเลยว่าเขาจะให้ไปทางซ้ายแต่จริงๆเป็นเส้นทางบังคับซ้ายนะครับ ถ้าจากแยกเมื่อสักครู่นี้นะที่เราเลี้ยวซ้ายมาถ้าตรงมาก็จะมาบรรจบกันที่แยกตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าไปได้ทั้งสองทางนะครับสุดท้ายมาบรรจบกันที่ตรงนี้นะฮะ เส้นทางที่เราต้องยึดก็คือ2331เช่นเคยภูลมโล27ภูทับเบิก40ครับ หลังจากชำระค่าธรรมเนียมนะครับที่ด่านเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็ สามารถเดินทางเข้ามาได้เลยแต่ว่าเพื่อนๆที่มีคำถามมากมายเลยนะครับว่าถ้ามาเที่ยวบ้านร่องกล้าเนี่ยสามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้หรือเปล่านะครับ คำตอบคือไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าบ้านร่องกล้าเนี่ยอยู่ในเส้นทางที่ต้องผ่านเข้ามาในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับเพราะฉะนั้นเขาไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะครับ และเส้นทางจากตรงนี้นะครับหลังจากจุดที่เราชำระค่าธรรมเนียมเนี่ยจะเป็นเส้นทางขึ้นเขากันยาวๆเลยนะครับทุกคน เหมือนที่ทุกคนเห็นเส้นทางตอนนี้นะฮะตอนนี้ทั้งขึ้นแล้วก็เส้นทางเนี่ยคดเคี้ยวขึ้นมากเลยทีเดียวครับ ตอนนี้นะครับเส้นทางไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆเลย โอ้โห ความคดเคี้ยวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะฮะยิ่งเข้ามาลึกเนี่ยความคดเคี้ยวยิ่งเพิ่มมากขึ้นเลย แต่ข้อดีของเส้นทางฝั่งนี้นะครับถ้าเราใช้ขึ้นภูทับเบิกเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยต้นไม้เขาหนาแน่นมากๆนะครับก็คือจะช่วยพรางตาจากความสูงชันของเส้นทางนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นจะทำให้เรารู้สึกว่าเส้นทางนี้ไม่ค่อยชันนะครับแล้วก็ดูไม่อันตรายนะครับแต่ถ้าทางฝั่งนู้นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีต้นไม้นะครับที่บดบังสายตาแบบนี้เพราะฉะนั้นโอ้โหการเห็นแต่ละโค้งนะครับเราจะเห็นว่ามันเป็นหน้าผาเป็นเหวลงไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่กลัวความสูงหรือว่ากลัวเส้นทางที่มีความสูงชันเนี่ยการขึ้นเส้นทางนู้นก็จะรู้สึกว่าน่ากลัวนะครับแต่การขึ้นเส้นทางนี้จะรู้สึกว่าขับชิวๆเนื่องจากว่าเห็นไหมฮะต้นไม้ซ้ายและขวาเนี่ยบดบังสายตาอย่างชัดเจนเลยครับ รถเรานะครับเป็นรถหนักการเดินทางขึ้นสู่เส้นทางที่มีความสูงชันเนี่ยโด่งแนะนำว่าถ้าตรงไหนมีจุดจอดพักรถนะครับก็อยากให้จอดพักรถกันนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง จอดพักรถกันหน่อย เพราะว่าตรงนี้นะครับเป็น จุดพักรถเลยครับ แล้วก็เป็นจุดชมวิวด้วยนะครับ พักรถสัก 20 นาทีนะครับ จุดนี้มีที่จอดรถเหลือเฟือเลย พักรถแล้วไปกันต่อเลยครับ
พอมาถึงป้ายตรงนี้นะครับ เราจะเห็นเลยว่าเส้นทางจะให้เลี้ยวขวาไปที่ภูทับเบิกนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่จะไปที่บ้านร่องกล้านะครับ ไม่ต้องเลี้ยวขวานะครับ นี่เลยเราตรงไปในเส้นทางนี้นะครับ ถ้าไปภูทับเบิกเลี้ยวขวานะฮะ เราจะเห็นเลยครับบ้านร่องกล้านะครับ ป้ายอยู่ขวามือเราก็ตรงมาทางนี้เลยฮะนี่ หลังจากตรงเข้ามานะครับ ก็จะเหลือเส้นทางอีกไม่ไกลละ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าวันนี้ที่บ้านร่องกล้าเนี่ย ดอกพญาเสือโคร่งจะ เปลี่ยนเป็นสีชมพูกี่เปอร์เซ็นต์และจะสวยขนาดไหนนะครับ พอเราเข้ามาถึงตรงนี้นะครับ เราเห็นป้ายบ้านร่องกล้าขวามือ และถ้าเราข้ามสะพานไปตรงนี้ครับ ก็คือ นี่เลยครับ บ้านร่องกล้าหมู่บ้านสีชมพูนะฮะนี่ วันนี้ วันที่โด่งพาทุกคนมาอัปเดตเส้นทางนี้กันนะครับ แล้วก็มาอัปเดต ต้นพญาเสือโคร่งสวยๆแบบนี้นะครับ ก็คือวันที่ 21 นะครับ เดือนมกราคม พศ 2568 วันนี้โด่งจะพาชมว่าความสวยงามของหมู่บ้านณวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ขวามือ ตรงนี้นะครับ เป็นที่ขึ้นรถไปเที่ยวภูลมโลนะฮะ ที่ขึ้นรถจะอยู่หน้าหมู่บ้านเลยนะครับ เส้นทางในหมู่บ้านค่อนข้างที่จะชันมาก ขับรถระมัดระวังกันนะครับ แล้วก็ ในหมู่บ้านเนี่ยรถเยอะคนเยอะเลยครับ รถเยอะมากครับ คนเยอะด้วยระมัดระวังกันนะครับ ช่วยเหลือมีน้ำใจแบ่งปันกันครับ ในสถานที่ท่องเที่ยวที่เส้นทางเป็นแบบนี้ก็ต้องมีน้ำใจช่วยเหลือกันแล้วก็แบ่งปันกันนะครับ ทุกเส้นทางไม่ว่าจะแคบขนาดไหนนะฮะถ้าทุกคนมีน้ำใจไม่ต้องห่วงเลยครับว่า เราจะผ่านไปไม่ได้ นี่วันนี้ก็พาขับเข้ามาชมเส้นทางในหมู่บ้านกันนะครับ ตรงนี้ลงได้หรือเปล่าลงได้เนาะ โอ้โหนี่ขนาดวันธรรมดานะฮะ คนยังเยอะเบอร์นี้ <laughs> โอ้คนเยอะดีจัง ที่นี่มีร้านอาหารนะครับมีคาเฟ่ คนเยอะจริงๆ รถติดรถติด
รถติดรถติด รถเยอะมากเลยครับ นี่ครับลักษณะเส้นทางในหมู่บ้านก็จะแคบๆประมาณนี้ ก็แบ่งปันให้ทางกันนะครับ ที่พักเยอะมากจุดกางเต็นท์ก็ถือว่าเยอะนะครับ เส้นทางนี่ซอกแซกได้ไปได้หลายที่เลยครับเลี้ยวซ้ายก็ไปได้นะครับตรงขึ้นไปก็ไปได้ เดี๋ยววันนี้โด่งพาตรงขึ้นไปก่อนแล้วกันนะครับ ปีที่แล้วรู้สึกว่าโด่งจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ฮะเลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปหาที่กางเต็นท์หลังหมู่บ้านรู้สึกว่าไม่มีนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ไม่มีเต็มนะเต็มก็เลยกลับย้อนขึ้นมาแล้วขึ้นมาเส้นทางนี้ครับ ใช่ไหมที่รักแล้วเราก็เลี้ยวขวาตรงนี้นะใช่ไหมปีที่แล้ว ตอนนี้นะครับเราเลี้ยวซ้ายลงมาแล้ว หลังจากที่เลยไปนะครับ ตอนนี้หลงพาทุกคนเลี้ยวซ้ายตรงสามแยกเมื่อสักครู่นะครับเพื่อมาชมบรรยากาศในหมู่บ้าน ปีนี้แปลกนะครับเหมือนดอกเขาจะเล็กลงหรือเปล่านะฮะในความรู้สึกโด่ง เหมือนดอกเขาไม่ค่อยแน่นนะฮะปีนี้ น่าจะเป็นเพราะว่าอากาศหนาวเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอันนี้คือสันนิษฐานนะครับ เหมือนดอกเขาเล็กลงนะฮะ แต่ว่าก็ยังคงเยอะอยู่นะครับ นี่คือบรรยากาศภาพรวมเลยทั้งเส้นทางนะครับแล้วก็ บรรยากาศความสวยงาม ถ้าถ่ายจากมุมใดมุมหนึ่งอาจจะดูไม่สวยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นมุมที่สวยแต่มุมอื่นไม่สวยโด่งก็เลยเลือกที่จะเก็บภาพบรรยากาศในหมู่บ้านนะครับแล้วก็ในเส้นทางในหมู่บ้านเนี่ย ให้เพื่อนๆได้ชมภาพรวมกันเลยนะครับ หวังว่าใน EP นี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนและก็นักเดินทางทุกคนนะครับที่จะเดินทางมาเที่ยวระหว่างเขาค้อมาที่บ้านร่องกล้าตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นข้อมูลที่ครบถ้วน แล้วก็เป็นประโยชน์กับนักเดินทางทุกคนนะครับโด่งหวังอย่างยิ่งว่าการศึกษาเส้นทางก่อนการเดินทางนะครับจะทำให้เพื่อนๆทุกคนนะครับลดอุบัติเหตุในเส้นทางแล้วก็เที่ยวสนุกทุกเส้นทางด้วยครับ สำหรับ EP นี้นะครับเราก็ลากันไปด้วยวิวหมู่บ้านนะครับบ้านร่องกล้ากันที่นี่นี่แหละ และเดี๋ยว EP หน้าโด่งจะพาทุกคนไปชมเส้นทางไหนนะครับเส้นทางจะเป็นยังไงไปเที่ยวที่ไหนกันต่อก็อย่าลืมติดตามใน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ
ขอบคุณโฮค่าแคมเปอร์ทักกับทุกการเดินทางค่ะ
ถ้าคุณมั่นใจว่ารถคุณสวย เราพร้อมที่จะไปซื้อรถถึงหน้าบ้านคุณในราคาที่สูงที่สุด คุยจบ จ่ายสด ปิดไฟแนนซ์หมดปัญหาสบายใจ รถของท่านที่ทางเราซื้อมาจอดจริง ไม่นำไปใช้ ไม่มีใบสั่งส่งไปตามหลังแน่นอน ป้ายมงคลที่ท่านรักนะครับ ท่านขายรถกับเรา ท่านได้คืนแน่นอนครับ เรามีหน้าร้านชัดเจน ซื้อตรง ขายตรง ไม่ผ่านนายหน้า มีบริการไปซื้อรถถึงหน้าบ้านคุณ ซื้อจริง ขายจริง เอกสารชัดเจน ตรงไปตรงมา
ซื้อ ขายมั่นใจต้อง TN Premium Car
TN Premium Car ครับ ซื้อจริง ขายจริง ถึงหน้าบ้านคุณครับ
ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้อัปเดตเส้นทางและเดินทางไปพร้อมๆกับพวกเรา รวมไปจนถึงท่านใดที่จะสนับสนุนช่องเรานั้น ตามข้อมูลที่เราลงไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ